ขอบคุณครับ มีน็อตเนีย
ตั้งตรงๆ
โอเค เรียบร้อย ไปครับ
อาจารย์เฉลิมพล มาลาคำ
มองเห็นน้องเมีย นั่งเสียใจเศร้าโศก เหมือนดังโลกทั้งโลก
ไม่ใช่เราไม่ยกมาบ่ ถ้ายังไม่ยกมาก็ไปยกมาให้เรียบร้อย
มันล็อก ถ้ามันล็อกก็บ่มีปัญหา แต่ว่าเวลาเรากดเกียร์มันเนี่ย มันจะ
อันนี้พัดลมนะครับ
ฮะ ว่ายกไปจีบด้วยเลย ดีเลย
เราเช็คก่อน เป็นยังไงบ้าง
ไม่ขึ้นครับ
ถอดออกมาก่อน ถอดฟิวส์ออกมาก่อน ถอดออกมา เป็นไงบ้าง
ไม่ติดครับ
ขาดไหม
ขาดครับ ไม่ติด
โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนฟิวส์
เปลี่ยนฟิวส์ ฟิวส์ขาด
นี่นะครับ วงจรอยู่ตรงนี้นะครับ มีฟิวส์ทางเข้ามานะครับ แล้วก็มีฟิวส์ที่เทอร์โมฟิวส์ที่ตัวมอเตอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเช็คดูฟิวส์ขาดนะครับ นะครับ บริเวณนี้นะครับ ตอนแรกมันหลุดเอามาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูการซ่อมนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ
เสียบ
ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับ ว่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับ อันนี้มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ มีเสียงนะครับ มีเสียงแต่ไม่หมุนนะครับ แล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งเบาๆนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูด้านหลังนะครับ ว่าเป็นลักษณะยังไงบ้าง โอเค มอเตอร์ไม่มีกำลังหมุนนะครับ ลองดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับ โอเคนะครับ
เอายกปลั๊กมาใกล้ๆ เออพอกะว่าถึงกะว่าเสียบปลั๊กถึง
มาลองดูนะครับ
แรงไหม
แรงกว่าเดิมอยู่ไหม
แรงหมุนไอ้หมุนถังซักด้วยเอาไอ้หมุนถังปั่นหน่อย
แล้วก็มีอาการอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำมันรั่วออก